สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Ranger นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิว ดิอันเน่ นะครับผมนี่ตอนนี้นะครับผมได้ ดิอันเน่ มาเป็นที่ครอบครองเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้เลื่อนขั้นหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว เราสามารถพูดคุยกันได้หลังจากที่ผมรีวิวเสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวเดี๋ยวมาลองอ่าน skill กันคร่าวๆก่อนนะครับผม ดิอันเน่นะครับจะใช้ค้อนสงครามเนี่ยทำให้พื้นดินปะทุขึ้นสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะทำให้เป้าหมายลอยขึ้นกลางอากาศเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินะครับผม อันนี้เป็น skill แรกนะครับ เป็น skill ทุบพื้นเนาะ แล้วก็มีโอกาสทำให้มอนเนี่ยลอยขึ้น ศูนย์จุดห้า โอเค แต่ว่าโอกาสนะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สองนะครับ ดิอันเน่เนี่ยจะใช้ระบำนะครับ เพิ่มการหลบหลีกของตนเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความแม่นยำของ Ranger พรรคพวกและคู่หู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะครับผม skill นี้ก็น่าจะประมาณแบบว่าทำให้ตัวเองเนี่ยพลิ้วขึ้นนะครับ หลบ สามสิบ แล้วก็ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยตีแม่นยำขึ้นอีก สามสิบ นะครับผม อันนี้ skill ที่สองนะครับ ต่อไปเป็น passive นะครับ เมื่อเลื่อนขั้นหนึ่งนะครับผม เมื่อพลังชีวิตของ ดิอันเน่ นะครับ เหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเปลี่ยนร่างกายของตนเองเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มการหลบหลีกของตัวเองเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบ วิ ซึ่งถามว่ามันเก่งไหมก็อาจจะไม่เก่งมากครับกลางๆ เพราะว่าผมเนี่ยได้เอาไปทดสอบตอนที่มี สลับกับใช้เอสคานอนะครับ ตอนนี้ทีมผมเนี่ยจะมีคิงมีเมลิโอดัสแล้วก็ใช้เอสคานอนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการเอา ดิอันเน่ นะไปทดสอบแล้วนะครับ โดยการใส่แทนเอสคานอครับ ก็ปรากฏว่ามันยืนได้ค่อนข้างที่จะ น้อยกว่าเอสคานอก็คือระยะเวลาในการยืนเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปพิสูจน์ให้กับคนดูนะครับได้ดูกัน เดี๋ยวคราวนี้นะผมจะเอา ดิอันเน่ นะครับใส่แทนเอสคานอซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ได้จัดจ้านมาก แต่ก็น่าจะได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเอสคานอก็เกาะม่วงเหมือนกันครับ ผมยังไม่มีเกาะทอง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก่อนไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ผมไปทำการติดตั้งแล้วก็ให้ ดิอันเน่ นะครับเป็นหัวหน้า Ranger นะครับผม เราก็จะไปลุยกัน นี่ตอนนี้นะครับพลังเด้งขึ้นมาเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะขึ้นมาจากพลังโจมตี ถ้าทุกคนสังเกตครับจะเห็นว่า ดิอันเน่ เนี่ย มันตีค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่สายแท้งจ๋าๆนะครับ เพราะว่า skill ของมันเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไงลดพลังโจมตีเลยนะครับ ก็คือมันก็จะโดนเต็มๆเลยครับ ซึ่งมันบางกว่าเอสคานอมากๆครับ คือของทองสองชิ้นเท่ากันนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่า ระยะเวลาในการยืนเนี่ยทุกคนสังเกตได้เลยว่าเดี๋ยวดูนะครับ ดิอันเน่เนี่ยแป๊บเดียวบินเลยครับ มันเพิ่มหลบหลีกให้ตัวเองนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยหลบเลยเห็นไหม มันค่อนข้างที่จะยืนยากมากๆนะครับ ในระดับ stage ที่ลึกๆเนี่ยเห็นครับ มันตีโดนตีแป๊บเดียวคือหายเลยครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูตอนเจอบอสดีกว่า น่าจะน่าจะจะได้รู้ว่าไหวไหม โอเคครับ ตอนนี้เจอบอสนะครับ บอสของเราเนี่ยเป็นตัวตีใกล้นะครับ ตีเร็วประมาณนึง อันนี้อันนี้ลูกน้องรับ อันนี้ดิอันเน่หนึ่งฮิตนะครับ นี่อันนี้หลบได้ครับสองฮิตเรียบร้อยครับ โดนแค่สองฮิตนะครับ บินเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีหลบนิดหน่อยนะ อาจจะหลบได้บ้างเงี้ยครั้งสองครั้ง แต่ว่าอาจจะไม่พิ้วมาก คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะดูเยอะนะครับ แต่ว่าพอไปเจอพวกบอสด่านหลังๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหลบยาก เพราะว่าเจ้า monster หรือว่าบอสด่านหลังๆเนี่ยมันจะมีค่าความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงนะครับ คือเราถ้าเราจะหลบมอนจริงๆเนี่ยเราต้องมีค่าหลบหลีก แล้วก็ศักยภาพสีม่วงเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเลยครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบนะ อันนี้เป็นดิอันเน่นะครับอ่าเดี๋ยวเจออีกสักด่านก็ได้อร่อยอีกสักด่านจะได้รู้ว่ามันมันยืนได้นานจริงไหมหรือว่ามันเก่งกว่าเอสหรือว่ามันจะอ่อนกว่าเอสคานอนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับก็รับ damage อยู่ซึ่งบินมาแล้วครับ บินไกลมาก แต่ว่าผมมีคิงกับเมเลวดัสนะที่เป็นตัวแบกอยู่เพราะว่าเมเลวดัสผมขั้นสี่แล้วขาดอีกขั้นเดียวก็จะตันแล้วครับผมขั้นห้าผมขาดอีกเจ็ดตัว อันนี้เราเจอบอสครับ ตีใกล้เหมือนกันครับเออตัวนี้ได้ตีหนัก ตีไปตีไปนี่ผมมีฮิวด้วยครับ นี่หลบได้หลบได้รอบนึงเห็นไหม ก็คือมันก็พิ้วอยู่แหละ แต่ว่ามันหลบได้แค่หนึ่งถึงสองทีเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะสลับใช้กับเอสคานอนะ เปรียบเทียบกันไปเลยว่าแบบตัวไหนเป็นตัวยืนที่ดีกว่านะครับ นี่อันนี้พลังลดนะ พลังลดเพราะว่าเอสคานอเนี่ยพลังโจมตีมันจะเบากว่าดิอันเน่นิดนึง นี่ผมจะเปรียบเทียบให้ดู นี่ดูเอสคานอนะครับ โห คือแบบมันแทบจะไม่ลดเลยอะ เนี่ยอันนี้อันนี้ลูกน้องหมดแล้วนะ ดูดูเอสคานอครับ รับ อือโดนลูกน้องลุมแบบสี่ห้าหกเจ็ดทีแปดที ยังแบบไม่ล้มเลยครับ คือถึกมาก มันรับ damage ได้เยอะกว่าดิอันเน่จริงๆนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมดูไหมครับ อืมมันค่อนข้างถึกครับ เดี๋ยวรอไปเจอบอสดีกว่า เดี๋ยวรอไปเจอบอสดิอันเน่นะครับ โดนบอสไปประมาณสองถึงสามทีถึงจะบินนะครับ เดี๋ยวรอมาดูเอสคานอกันว่ากี่ทีถึงจะบินนะครับ เนี่ยตอนนี้เจอลูกน้องไปก่อน แต่ลูกน้องด่านหลังๆก็ตึงนะครับ มันตีไกลมันแรงมาก โอ้โห อย่าบอกนะว่าแพ้ด่านนี้เรียบร้อยครับ ด่านนี้เราแพ้ไปที่เรียบร้อยโอเค มอนมันค่อนข้างโหดครับ เราต้องพยายามปรับตามสถานการณ์ครับ ปรับทีมไปเรื่อยๆครับ เราอาจจะแพ้บ้างบางด่านก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าเกมนี้มันก็เรื่อยๆเนาะ แต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าสองตัวนี้ตัวไหนเก่งกว่า เนี่ยนี่เอสคานอก็รับ damage ไหมครับปาบปาบปาบโอ้โหโดนแรงอยู่นะ แต่ก็หลายทีอยู่นะครับ นี่ยังไม่บินเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้ ยังไม่บินเลยครับ ยังไม่มาเกิดใหม่เลย เพราะว่าเราฆ่ามอนได้เรื่อยมันเลยรี โอ้โหดูครับถึกมาก โอ้โหโดนแบบเยอะมากครับท่านผู้ชมยังไม่ตาย โอ้ต้องไปลองเจอบอสจริงๆจะได้รู้เลยว่ามัน รับได้กี่รอบกี่ทีนะ เดี๋ยวดูด่านด่านนี้อาจจะพอมีโอกาสให้ได้แก้ตัวนะครับ โอ้โหทันไหมเนี่ยอ๋อไม่รู้ได้แปลงร่างโอเค เราไล่เจอบอสอยู่ครับ เดเน่นะครับสามทีเท่านั้นครับสามทีบินนะครับเดี๋ยวเรามาดูเอสคานอร์เนี่ยก่อนว่ากี่ทีจะบินนะ โดนยังยังไม่โดน โอเคหนึ่ง โอ้ยโดนไปทีหนึ่งโดนไปสองสามสี่ห้าโอ้โหหลบได้ด้วย หลบได้ห้าทีแถมหลบได้อีกรอบนึงมันไง ห้าทีเลือดยังไม่หมดเลยครับเหลือประมาณเกือบปิ่มปิ่มครึ่งหลอดเกือบครึ่งหลอด โอ้โห คือบอกเลยนะครับว่า ดิอันเน่ เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสะสมนะครับ แต่ถามว่าควรปั้นไหมก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับ ซึ่ง collabo เนี่ยผมสรุปให้เลยง่ายๆครับ ตัวที่ควรปั้นก็คือมีแค่สามตัวนี้ครับ จะมีเอสคานอร์นะครับ มีเมลิโอดัสแล้วก็มีคิงนะครับผม ส่วน ดิอันเน่ ก็สะสมเฉยๆครับ แล้วก็ทิสตันก็สะสมเฉยๆเช่นกันครับ ก็คือถ้าใครมีสามตัวนี้สามารถปั้นได้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมทำเมลิโอดัสไปก่อนเพราะว่ามันมาไกลแล้ว ก็เลยคิดว่าอาจจะทำให้สุดไปเลย ส่วนเอ็กคานอร์ก็คือขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นหนึ่งอุปกรณ์ก็ระดับ เอ เอส สองชิ้นเหมือนกันครับ เท่ากับ ดิอันเน่ เลย แต่ว่า ระยะเวลาในการยืนเนี่ยเอสคานอร์เนี่ยกินขาดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีลด damage ที่ตัวเองได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมตีแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการอัปเกรดนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยถึกขึ้นนะครับ โอ้โห ลดพลังโจมตีของเป้าหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันดีมากๆครับ ผมว่าหลบหลีกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ยากนะครับใน Idle นะ คือแบบผมยังไม่เห็นทีมไหนที่แบบหลบได้พลิ้วๆแบบ สี่ห้า ทีหรือแบบหลบได้เยอะๆเลยนะ อันนี้คือแบบน่าจะเป็นเซตที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วใน collabo นี้นะครับผมสำหรับใครที่ เอ่อมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ หรือว่าอยากจะทักเข้ามาคุยกันในแฟนเพจ Facebook ก็สามารถ follow แล้วก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยครับผมผมก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องที่ทุกคนบอกว่าแบบจะสุ่มอะไรก่อนดี ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกนะครับว่าทีมของท่านผู้ชมเนี่ยขาดอะไร ส่วนผมแนะนำก็สองตู้นี้แหละ สักตู้ตัวไหนก็ได้ จะทำเอสคานอร์ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวยืนที่ถึกที่สุด ส่วนเมโลดัสเนี่ยก็เป็นตัวที่กึ่ง fighter กึ่งแทงนะครับ เพราะว่ามันมีอมตะเจ็ดวิ แล้วก็มี damage เอ โอ อี ก็สำหรับใครที่ขาดตัว damage นิดหน่อย อยากจะได้ตัวยืนด้วยก็เมลิโอดัสครับ หรือแบบว่ามีตัว damage เยอะแล้วอยากจะได้ตัวยืนจ๋าๆเลยก็เอสคานอร์ครับ คือมันเก่งมากครับ ส่วน ดิอันเน่ ก็ปล่อยเลยครับ เอาไว้สะสมพอแล้วก็ค่อยไปปั้นทีหลังครับ ตอนแบบ เอ่อ Ranger Soul เราได้เยอะๆเนาะ ส่วนคิงก็ผมอาจจะปั้น เกือบจะเป็นลำดับสุดท้าย สมมติว่าถ้าถ้าถ้าในอนาคต item ผมเยอะนะ ผมก็จะทำเมลิโอดัสตันก่อน พออันเนี้ยตันปุ๊บ ผมก็จะไปทำคิงต่อ พอคิงตันปุ๊บ ผมจะไปทำเอสคานอร์ต่อ เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเดือนหน้าเนี่ยตัวที่จะมาใหม่เนี่ยมันจะเป็น Ranger หรือว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าถ้าตามเกม Line Rangers นะ ก็ผมน่าจะมองว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อ Ranger ธรรมดาทั่วไปก่อนที่ไม่ใช่ collabo แล้วก็ยังผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นเอ่อเดือนเว้นเดือนเหมือน Line Ranger ไหมอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าเกมมันเพิ่งมา อันนี้เป็น collabo แรกด้วย โอเคครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสำหรับใครมี คำถามก็เม้นไว้เลยครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบ โอเค คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม